ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บงานตรงหัวมุมตรงนี้หน่อยนะครับ ฝักทรงโค้งนะครับ เพราะว่ามีดก็โค้ง มีดโค้งฝักก็ต้องโค้งนะครับ ก็ คลิปทำฝักโดยตรงก็มีนะครับ ไปหาดูได้นะครับ คลิปทำฝักโดยตรง นะฮะ ทำให้ดูนานๆบ่อยๆแต่อย่างเดิมเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังทำฝักไม่เป็นนะครับ คลิปทำฝักโดยตรงนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ ผมลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ลงไป ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ลองหาดูนะครับ ก็จะขุดเป็นแอ่งแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มีดจมลงไปนะฮะ จมลงไปได้นะครับ ด้านนั้นด้านนี้นะครับ มีดก็ยังไม่ได้ขัดนะครับ ตอนนี้ คือแต่งคมแต่งอะไร แต่งคมให้มันนั่นแล้วแหละ คมถ้าจะฟันก็ฟันได้แล้วแหละนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่ได้ขัดเงาขัดอะไรนะครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญและก็มากด้วยสติปัญญาทั้งหลายนะครับ ก็สรุปแล้วก็มีดแรมโบ้ของผมนะครับแรมโบ้4นะฮะสายป่าแท้นะครับ ด้ามฝักลายฮาร์มอนนะครับ ลายฮาร์มอนเขียนเองนะครับเลียนแบบลายฮาร์มอนนะครับ เงาวับนะครับ เพราะว่าผมขัดกระดาษทรายอย่างดีเลยนะครับขัดกระดาษทรายละเอียดนะครับ ลงผิวเอาไว้นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา ทดสอบลองฟันฟืนนะครับฟันฟืนก่อไฟนะครับ ทำอะไรกินเล็กๆน้อยๆเป็นการสาธิตนะครับการใช้ งานในป่านะครับภาคสนามจะเป็นยังไงนะฮะ คมก็ประมาณนี้ พอได้นิดนึงนะฮะ ทิ้งรอยค้อนผิวไฟลายใบมะขามป้อม เช่นเดิมนะฮะ ฝักก็พอดีกับตัวมีดนะฮะรูนะฮะไม่ได้ทำกว้างอะไรมากมาย นะหลังแอ่นนะครับ เป็นทรงหลังแอ่น มีดแรมโบ้ภาค 4นะครับ ใกล้เคียงกับ ของแรมโบ้จริงๆมันต้องแอ่นประมาณนี้นะฮะ ถ้าหลังตรงมากไปมันก็จะเป็นเหมือนมีดพร้ามีดธรรมดาบ้านๆเรานะฮะ คมกริบนะครับเสร็จแล้วคมกริบ โอเคเดี๋ยวไปดูการใช้งานกันดีกว่านะฮะ ไอตัวนี้ไม้ผุนะครับ ไม้ผุก็ลองฟันดูนะฮะ ผุมั่งไม่ผุมั่งฟันทุกอย่างฟันให้ดูทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวลองแบบไม่ผุบ้างนะครับ แข็งๆนะครับไม่รู้ต้นอะไรเนี่ยมันเป็นเหมือนต้น คล้ายต้นไม้ขาวแต่มันไม่ใช่นะครับ กิ่งแห้งนะครับ เห็นอย่างนี้แข็งนะครับแข็งเหนียว มันจะมีลำ ที่มันสดมันอันนั้นผมก็เคยลองเอาไป ทำคอกรถทำอะไรครับทนดีนะฮะ ก็ใช้งานจริงก็ประมาณนี้แหละครับผม ไม่ได้ อะไรมากมายนะฮะ ฟันฟืนนะครับถ้าใหญ่เกินไปมันก็ไม่เหมาะที่จะเป็นฟืนที่เรามาก่อไฟ ในงานเดินป่านะครับ ถ้าใหญ่มากๆก็ต้องใช้ขวานหรือมีดที่ใหญ่กว่านี้นะครับ นี่มันเป็นมีดขนาดกลางนะฮะ คมอยู่นะครับ ยังคมกริบเหมือนเดิมนะครับอาจจะมีขี้ไม้ยางไม้นิดนึงนะฮะ ชัดเจนนะฮะ คมตรงนะครับไม่มีเป็นตัวเอสซิกแซกอะไรนะฮะ ก็ก่อไฟ ทำกับข้าวอะไรประมาณนั้นนะครับ ลองดูนะครับนี่ก็ป่าแท้นะครับ มาเดินป่าแท้ๆเลยนะครับ ยาวไปไป โอ้ อุตส่าห์ออกแรงนึกว่าจะไม่ขาดทีเดียวนะฮะ แต่มันก็ กิ่งไม้บงนะครับไม้บง ไม่ใช่ไม้ไล่นะไม้บงก็สไตล์เดียวกันกับไม้ไล่นะฮะ ก็ถือว่าคมดีนะฮะ ใช้ได้นะฮะทำไม้ สำหรับย่างอาหารได้นะฮะเดี๋ยว จะสาธิตนะฮะ ใช้เหลานะฮะ หุงหาอาหารอะไรประมาณนั้นในป่านะใช้ได้นะฟันไม้ไผ่นะ ก่อนหน้าที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยผมก็ลองฟัน ไม้ไผ่ดูแล้วล่ะตัดโคนไผ่โคนอะไรแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะ มีดผมจะ ทำไปแต่ละเล่มโอ้โหเหมือนไฟจะแรงไป ร้อนมาก คือจะต้องผ่านไม้ไผ่นะครับ นี่คือหน้างานจริงก็ต้องประมาณนี้นะฮะ ย่าง ไม่รู้หมูยอหรืออะไรน่าจะเป็นหมูยอไม่รู้หมูหรือไก่นะ <laughs> เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เดี๋ยวบากๆหน่อยหนึ่ง ไม่บากเยอะบากหน่อยๆ แล้วเดี๋ยวเอาไปย่าง โอเคเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใกล้ได้แล้ว ให้มันออกไม่ไหม้นิดนึงจะได้หอมนะฮะ น่าจะโอเคนะ ใช้ได้นะครับน่าอร่อยนะ อร่อยมากครับผม ใช้ได้เลย โอเคครับผม ก็ เป็นอันว่า ใช้งาน ใช้ได้เลยนะครับ มีดขนาดกลางนะแรมโบ้4เย็นมากแล้ววันนี้ต้องขอล่ำลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ใช้งานโอเคเลยผ่าน ด้ามฝักลายฮาร์มอน <laughs> ขอเรียกว่างั้นเพราะมันเป็นลายฮาร์มอนจริงๆ โอเคเลยนะฮะ มีแหวนสแตนเลสมีอะไรเรียบร้อย โอเคครับผม ถ้าชื่นชอบก็ อย่าลืมนะครับติดตามกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมี บางคลิปนะครับ ก็เหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะครับ แบบว่า มีมีดมาแล้วก็ใช้งานหนักๆให้ดูนะครับแต่วันนี้โทษทีนะครับวันนี้ก็มันเย็นมากแล้วจริงๆอยู่ในป่านี่ก็ค่อนข้างมืดแล้วนะฮะ โอเคครับผม การใช้งานป่านะเล็กๆน้อยๆวันนี้นะฮะไม่ได้ ที่จริงอยากจะลองให้ดูมากกว่านี้อยู่นะครับแต่ว่ามันก็เย็นมากแล้วนะครับผมไม่ค่อยมีเวลานะฮะ วันหนึ่งก็ทำหลายๆอย่างนะฮะ ลำลากันทั้งยางไม้นี่แหละครับวันนี้ นะ การใช้งานนะฮะโอเคนะครับผม ก็ถือว่าผ่านอยู่นะมีดขนาดกลางนะครับผม เสียดายไม่ได้ ดูตอนฟันไม้ไผ่เนาะไม่ได้ถ่ายไว้ฟันไม้ซางไผ่นะครับฟันตอนะครับ ฟันตอไม้ซางไผ่ อีกใจหนึ่งก็คิดว่า ได้ดูบ่อยแล้วเรื่องการฟันไม้ไผ่ก็เลย ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะครับ ก็คิดว่าลองมาฟันฟืนก่อไฟนะครับทำอะไรกินเล็กๆน้อยๆในป่า พอได้ทักทายท่านผู้ชมนะฮะ การใช้งานนะใช้งานจริงๆมันก็ไม่ได้ไปหนักอะไรมากมายนะครับถ้าหนักจริงๆส่วนมากก็จะเป็นพวกมีดขอใหญ่ๆคล้ายกับมีดตัดอ้อยใหญ่ๆนะครับพวกนั้นใช้งานหนักแบบหวดเต็มแรงก็ โอเคแต่มีดแบบนี้ก็ใช้งานหนักก็ น่าจะโอเคอยู่นะแต่ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า15นิ้วแต่ว่ามีดตัวนี้มันจะเป็น12นิ้วนะครับ12นิ้ว ขนาดก็ประมาณนี้นะฮะ ด้ามร่องนิ้วกำกระชับนะฮะ เข้ากับร่องนิ้วนะฮะ แต่ละนิ้วไม่ใช่ว่าออกแบบเป็นร่องนิ้วแต่กำแล้วรู้สึกไม่เข้ามือเข้านิ้ว ก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ถูกต้องนะฮะ ต้องให้เข้ากับนิ้วนะฮะ ครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้ก็คงจะล่ำลากันแค่นี้ก่อนนะครับกับเจ้ามีดแรมโบ้4อันนี้นะฮะ ส่วนมากก็จะเห็นแบบรุ่นหลังบากใช่ไหม แต่ว่าของผมนี่จะทำหลังเต็มนะฮะ ลายฮาร์มอน <laughs> ทำสีลายฮาร์มอนนะฮะ ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรลายคล้ายลายฮาร์มอนนะ ก็เรียกฮาร์มอนกันไปเลยนะฮะโอเคครับผมสวัสดีครับ